สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ มีโอกาสมาทักทายพบปะกับเพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปอัพอัพผ้า อัปเดตผ้าให้เพื่อนๆได้เห็นนานมากนะคะ หลายวันมาก ภารกิจรัดตัวนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่งาน โอท็อป ศิลปาชีพประทีปไทยนะคะ ที่ เอ่อ เมืองทองธานีอาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม นะคะ รวม โอท็อป ทั่วประเทศไว้ที่นี่นะคะ ทั้งของกินเครื่องใช้เสื้อผ้า ผ้าไหม ผ้าฝ้าย รวมไว้หมดเลยนะคะ ส่วนโฮลภูมิสเรนหรือบ้านไหมทองสเรนนี้ก็อยู่ที่บูธ เอ เอ เก้า นะคะ เอ เอ เก้า เสาต้นที่ สามสิบหก นะคะ Challenger สอง อาคาร Challenger สอง บริเวณข้างเคียงแถวนี้ก็จะมีบูธของเพื่อนๆ โอท็อป ด้วยกันนะคะ หลายๆบูธ คลิปนี้จะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของงาน โอท็อป ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง เป็นลักษณะไหน แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะนำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ นำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้เลือก ถ้าถูกใจก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ในงานมีสินค้ามากมายหลายอย่างมากนะคะ รวม โอท็อป ทั่วประเทศนะคะ สุรินทร์ก็จะเน้นอยู่ที่ผ้าไหมนะคะ สุรินทร์ เอ่อ แถบนี้แถวตรงอาคารเสาต้นที่ สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหก ก็จะมีสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สกลนครนะคะ มีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้าย
เนี่ยดู
ค่อนข้างจะบางตานะคะ ท่านผู้ชมที่มาชมงานค่อนข้างบางตานะคะ วันนี้โฮลภูมิสเรนนำไหมทองมานำเสนอเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ทอด้วยไหมทองนะคะ เป็นงานผ้าที่ออกแบบลายผ้าโดยครูบันเทิงว่องไวนะคะ มีทั้งลายสร้างสรรค์และลายโบราณ เส้นไหมที่ใช้ก็เป็นไหมทองนะคะ เส้นใยไหมเกรดพรีเมียม มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในหุ่นนี้ก็จะเป็น ผ้าปูมนะคะ ท้องพันฟ้า ท้องพันฟ้าผืนนี้เป็นผ้า สี่เมตรนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตร ทอด้วยไหมน้อยพันไหมทอง ย้อมสีเคมีทอ ห้าตะกอลายลูกแก้วนะคะ ที่นาคพันด้านหลังก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ ตรงนั้นเป็น งานย้อมสีธรรมชาติแบบโบราณนะคะ ย้อมฉ่ำสวย ผ้าจะไม่ซีดนะคะ ยิ่งซักยิ่งเงายิ่งสวย คลิปหน้าจะนำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ คลิปนี้ทักทายเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ